อ่ะอ่ะอ่ะเอาล่ะผู้เสพ YouTube ทุกๆท่าน มันมาอยู่กับผมในเกม The Battle Cats แน่นอนว่าการกลับมาครั้งนี้ มีอีเวนต์ collab ที่ยิ่งใหญ่รอคอยผมอยู่ แน่นอนว่านั่นก็คือการ collab ใหญ่กับตัวละครดังจากโชเนนจัมป์ที่มีชื่อว่าฮิมุระเคนชิน ฉันจะต้องเอานายมาเป็นของของฉันให้ได้ฮิมุระเคนชินหลังจากที่ฉันได้รวบรวมตั๋วทองมานานกว่าหนึ่งเดือนเต็ม ในวันนี้แหละขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง หรือศาสนาอะไรก็ได้ที่สามารถช่วยกูในการสุ่มกาชานี้ เรามาลุ้นดูกันดีกว่าสาวกแมวทุกๆท่าน เพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปดูกันดีกว่าอ้าฮ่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 า
โอเค พูดเสียงปกติดีกว่านะครับผม ก็ก่อนอื่นก็มาสุ่มแมวเงินก่อนนะครับผมเออสุ่มตั๋วเงินก่อน ดูสิว่าจะได้อะไรบ้าง มารุ้นดูกันดีกว่าเด้อ มาเปิดมาตรงเผยเป็น โอ้ โอ้ my god แมวปกตินะฮะ เซ็งเลย มาถึงก็ดวงดวงดีดวงดีสุดๆไปเลยนะครับผมมามามาดูมาดู โอ้โห บัญชี เราได้บัญชี โอเค ก็ได้ เพิ่มมาอีกหนึ่งบวกไป มาเป็น โอ้โห healthy <laughs> ได้เอ่อ healthy อ่าป้อมเรานะครับผม healthy ป้อมเราบวกหนึ่งไปเลยจ้า ต่อเป็น โอ้โห ความฉลาดนะครับผม เออ การศึกษา education ของแมวเพิ่มมาอีกหนึ่งเออ ได้ครั้งแรก และ <laughs> โอ้ย แมว basic ว่ะ โอ้ ให้ตายเหอะ บวกสี่แล้วนะเว้ย แล้ว หืม แมวผีเปรตนะฮะ แมวผีเปรตได้มาอีกหนึ่งก็เป็นสิบสองแล้วนะครับผม และ แมวนกครับผม โอ้ แมวนก แมวนกนะ แมวนกได้มาเลย บวกสาม บวกไปหนึ่งเป็นบวกสามแล้ว กลับไปก็ โอ้ อันเดิมนี่หว่า เออ อันได้อันเดิมไม่ได้อันเดิม healthy นะครับผม แล้วก็ power นะ ป้อม power สุดยอด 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 โอเค การวิจัยบวกไปอีกหนึ่ง โอเค เรด เรดหลิวนะครับผม ต่อไปเรามาสุ่มกาชาแมวแรกันดีกว่านะครับผม มาเลย มาสิ ออกมาฮิมุระเคนชิน ตอนนี้มันยัง collab กับฮิมุระเคนชิน และตอนนี้ผมก็ต้องการฮิมุระเคนชิน จงเผย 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 มาเป็น โอ้โห แมวเครื่องปิ้งขนมปังนะครับผม เป็น super rare ด้วย จ้ะ มาเลย บวกไปเลย เพิ่มเข้ามาในช่องนะฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยังเหลืออีกเยอะนะฮะ ไม่ต้องกลัว ยังเหลืออีกเยอะ ครั้งนี้แหละ ต้องได้แน่ เชื่อผม เชื่อไหมอ้าว แมวแรว่ะแมวมาไม้ไผ่เอามาทำดอยอะไร โอเคบวกหนึ่งไปเชื่อมันเถอะ เดี๋ยวนะเคนชินมันมีใครบ้างวะเอ่อเคนชินฮิมุระ ซานโนสุเกะใครวะอาโอชิใครฮาจิเมะใคร ไม่รู้อะช่างมันเถอะเอาเป็นว่า ครั้งนี้แหละมันต้องได้แน่ๆ ตัวที่แปดจงเผยออกมาจงเผยร่างที่แท้จริงเขา <laughs> super rare นะครับผมแมวโพธิสัตว์เออผมผมจำได้ฮะแมวโพธิสัตว์มันคือแมวโพธิสัตว์แมวที่บรรลุผลทางธรรมเรียบร้อยแล้ว <laughs> โอเคไม่เป็นไร ตัวที่เจ็ดต้องได้แน่จงเผยร่างจริงของเจ้าออกมาเป็นเอา <laughs> super rare อีกแล้วนะผมแมวฮิปฮอปนะผมฮูฮ่าฮูฮูฮ่าฮูฮ่าฮูฮูฮ่า แมวฮิปฮอปเออ สอบตกการเต้นมึงบ้าปะเนี่ย ไม่เป็นไร ต้องได้แน่ รอบที่แล้วไม่ได้ต้องได้แน่ครั้งนี้ ตัวเดิมเว้ย ทำไมทำไมทำไม เอาออกไปได้ไหม เฮ้ย ไอ้เช็ดเช่ ไม่เป็นไร พูดกี่รอบแล้วเนี่ยไม่คำว่าไม่เป็นไรเนี่ยฮะครั้งนี้ต้องได้ครั้งนี้ต้องได้ครั้งนี้ต้องอะ super rare what the fuck super rare แมวนางฟ้าบ่อน้ำว่ะทำไมวะทำไม โชคชะตามันเล่นตลกกับข้าพเจ้าแล้วก็ผมเกลือสุดๆไปเลยตอนนี้ แมวนางฟ้าบ่อน้ำ ไอ แมวนางฟ้าบ่อน้ำตัวขวานเงินขวาง ขวานเงินขวางทองนะครับผมเออ ถ้าเสียงดังต้องขออภัยนะเพราะว่าตอนนี้ด้านหลังมันกำลังทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ เอ่อ แมวแร <laughs> แมวแรแมวบิชอปนะฮะ เป็นแมวที่ มอบความรักสันติและ <laughs> สันติสุขมอบมอบให้เลย ไม่เห็นมอบให้ไม่เห็นมอบเคนชินมาให้ผมเลยทำไม <laughs> แมวแรอีกเช่นเคยแมวไวกิ้งนะครับผมตอนแรกนึกว่าแมวค้อนทอไม่ใช่นะ ซื้อซื้อของจากห้างนิยายแล้วก็เบียวเหรอโอ้โหส่วนใหญ่แมวพวกนี้มันเบียวนะครับผม <laughs> เบียว <laughs> โอ้ยแมวพลังจิตว่ะเออ แมวพลังจิตเหลืออีกสองใบ ต้องได้แล้วขอร้องล่ะเคนชิน ไม่จริงใช่ไหม แมวนักดาบกูอยากได้เคนชินกูไม่ได้ต้องการนักดาบตะวันตกโว้ยไอ้แมวนี่ เออ เอาไปไปใบสุดท้ายแฟนสวยใบนี้ต้องได้ บะ โอ้โห แมวสิงสังเวียน โอเค จบแล้วฮะ ทุกอย่างมันจบแล้วฮะ ไอแมวตัวนี้เป็นแมวที่เบียวอ่าเขาเรียกว่า แบบเบียวเบียวสังเวียนนะ <laughs> ก้าวสู่สังเวียนครั้งแรก ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ มาสุ่มอีกทีนึงแล้วกันนะสามสิบกระป๋องแมว อันนี้ผมว่าไม่ได้ชัวร์นั่นไง <laughs> ขึ้นมานี่ใช่เลย ไม่ใช่เลย แต่ super rare แมวสเก็ตน้ำแข็งรีลานะครับผม สเก็ตน้ำแข็งลีลาด้วยนะ เป็นแมวคู่รักนะครับผม แมวคู่รักที่เปี่ยมล้น ช่างมันละกัน เรื่องมันแล้วก็แล้วไป แต่ว่าเราก็ได้แมวมาเยอะพอสมควรเลย ดูสิฮะ เต็มเลย ทั้งแมว rare ก็แล้วแมว super rare ได้มาเลยทีละห้ากระป๋อง ทีละห้ากระป๋องไปไป เก็บมาให้หมด เก็บมาให้หมดอย่าให้เหลือนะ มาเลย เก็บไม้หมด ไม่มีแล้วนะท่อแมว rare มีหมดมีแค่นี้นะ แต่ว่าแมว super rare นี่โคตรเยอะเลย คุณได้แมวฮิปฮอปนะ คุณได้แมวโพธิสัตว์โอ้ย <laughs> ทำไมมันกระเด็น คุณได้แมวสเก็ตลีลา <laughs> คุณได้แมวนางฟ้าบ่อน้ำแล้วก็เครื่องปิ้งขนมปังแมวนะฮะ เออ มีแค่นี้ใช่ไหม ผมว่ามีแค่นี้แหละ โอเค ไม่เป็นอะไรนะผม แต่ว่า เอ่อถึงจะน่าเสียดายที่ไม่ได้รูโรนิเคนชินนะผมเราผมจะมาเล่นอีกทีก็คงจะ คงจะหมดอีเวนต์ไปแล้วล่ะ เอาเป็นว่าเรามาลุยอีเวนต์รูโรนิเคนชินกันละกันนะฮะผม Wandering Swordsman เป็น ด่านจับเวลาทุยเป็นด่านจับเวลาด้วยนะครับผม โอเค ศึกได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ผมจะลุย ไปทางนี้แหละ <laughs> ไปด้วยแมวแค่นี้แล้วกันนะครับผม เออ ตอนนี้แมวขาล็อกของผมผันตัวเองเป็นศิลปินเรียบร้อยแล้ว ทีนี้แหละ ผมจะ ไปคว้าแมวที่มันอยู่บนหอคอยป้อมปราการแห่งนี้นะครับผม นี่ เปิดมา เปิดมาแบบดูเชิงก่อนนะฮะว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะ นี่ปล่อยเลย จงปลดปล่อยแมวศิลปิน <laughs> จงปลดปล่อยความอินดี้ของตัวเองออกมาอู้ โอ้ เคนชินเหรอ เคนชินเหรออ้ว <laughs> โอ้โห เคนชิน เคนชินไม่เท่าไหร่เอ้ย แค่นี้ไม่เท่าไหร่หรอก เออ สิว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 แหม พูดเป็นงั้นแหละฮะ สุดท้ายแล้วพอผ่านไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะ มันก็มัน เดี๋ยวมันก็จะโหดขึ้นเรื่อยๆตามลำดับอ่ะ โอเค ตอนนี้ได้คะแนน แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ด นะฮะ เรียบร้อยอีกทีนึง มาเลย มาเลย ตอนนี้ติดลมนะฮะ เอาละ ต่อไปซันซ่า Fighter of High นักรบรับจ้างเหรอ เออ ซันซ่านี่ใครผมผมบอกตรงนะผมผมไม่ได้ดูอ่าซามูไรพเนจรมานานแล้วผมเลยไม่ค่อยรู้ว่าตัวละครไหนมีชื่ออะไรบ้างนะฮะ โอเค มาลุยกันโลด เมื่อกี้ผมมัวแต่เหม่อ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้ โอเคมามามา ปล่อย ความอินดี้ในใจฉันออกมา แล้วก็ปล่อยอืมมันปล่อยไอ้นี่เหรอซันซ่า ไอ้นี่ใช่ไหมซันซ่าผมผมไม่ไม่รู้นะน่าจะใช่นะซันซ่าดาบใหญ่ berserk เหรอ มันถือดาบใหญ่ มันเป็น berserk เหรอฮะ อือโอ้โห โอ้ตีไกลอยู่นะเนี่ยแล้วก็ตีแรงด้วยตีทีเดียวเกือบจะ knock back ได้อืม เป็นเป็นเป็นหยังบ่เป็นหยังมันมันบ่เป็นหยังเนาะ <laughs> มันบ่เป็นหยังไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะเคนชินแมวเคนชินนะฮะ <laughs> แมวเคนชินอยู่บนหอคอยฉันจะช่วยเธอลงมาจากหอคอยแห่งนี้เอง โอเค ได้ไหมโอ้ได้เว้ยได้แมวแรนะครับผมแมวเคนชินจริงๆด้วย <laughs> ได้แมวเคนชินครับผมตอนนี้มันอยู่ในแมวอยู่ใน แมวแรในโกดังแมวของผมแล้วเรียบร้อยโอเคไปดูกันดีกว่าใช่หรือไม่ขอดูให้เป็นขวัญตาหน่อยสิ นั่นไง <laughs> แมวเคนชินนะครับผมเออ เป็นแมวที่มีอ่า แมวเป็นแมวที่มีอ่า รอยสักรอยแผลเป็นอยู่ตรงแก้มนะครับผมเป็นแมวที่คอสเพย์เป็น นักดาบพเนจรนะครับผมซามูไรพเนจรนั่นแหละ <laughs> มีมีมันเป็นไอดอลเหรอแมวตัวนี้มีเคนชินเป็นไอดอลนะครับผม เอ่อต่อต้านพวกแดงกับพวกเอ่อเอเลี่ยนได้ดีมากเลยเก่งเก่งแต่กับพวกแดงกับพวกเอเลี่ยนนี่หว่า ไม่เป็นไรปลดปล่อยมันออกมาครับผมต่อไปผมจะขอทำการอัปเกรดมันให้กลายเป็น อ่าเลเวลสิบนะฮะไป อัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดอัพอัพอัพอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด <laughs> ไม่พอว่ะขาดอีกนิดนึง เออเราไปลุยอีเวนต์กันต่อดีกว่า เออไปไปไป ซาคาบาโตะ and ซันบาโตะนี่มันคืออะไร <laughs> มันคือด่านชื่ออะไรเนี่ย โอเคปล่อยมา ปล่อยกระต่ายออกมาเป็นตัวแรกเลยแล้วก็ปล่อยกระรอกออกมาอีกทีไม่เป็นไรฮะความเป็นอินดี้ของผมต่อต้านได้ทุกอย่างอยู่แล้วดีนะที่แมวศิลปินมันอึดมากพอสมควรเลย เอออย่างที่น้องๆในคอมเมนต์เขาบอกแมวศิลปินอึดอยู่พอสมควรเลยครับผม นี่นี่แมวแมวเคนชินนะผมเรียกแมวเคนชินออกมาแล้ว ดูซิว่ามันจะเก่งกับแดงจริงๆหรือเปล่านะฮะ มาเลยเคนชิน จงแสดงลวดลายความเป็นนักดาบให้ข้าเห็นหน่อยสิอือหือโอ้โหทีเดียวสองมึงมาสองเลยเหรอโอ้โห เช็ดแค่ โอ้โหโอ้โหมึง คุณจะบ้าเหรอฮะโอ้โหทีเดียวทีเดียวจบเลย แมวเคนชินไม่ ไม่จริง โอ้แย่แล้ว โอ้แย่แล้ว ผมผมแย่แล้ว โอ้ทุกๆอย่างมันมันเกินคาดมันผิดคาดจากที่ผมได้คาดเอาไว้ <laughs> ไม่จริงใช่ไหม ผมผมคาดเดาผิดเหรอเนี่ยโอ้ my god โอ้โหแมวขนาดแมวเซิร์ฟเฟอร์ยังเอาไม่อยู่โอ้ โอ้โหแมวเซิร์ฟเฟอร์ แมวโตขึ้นแมวโตขึ้น มันไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อยแล้วชิบหายแล้ว โอ้แย่แล้วทำไงดีในทีนี้ ไม่เป็นไรนะ ยังต้านอยู่โอ้ยโอ้โหแมวแมวโตขึ้นต้านไม่อยู่จริงๆว่ะ เอาแล้วทีนี้ทำไงต่อเนี่ย ทีนี้ทำอย่างไรต่อเล่าอู้ <laughs> โอ้โห ไม่รอดว่ะ แทบจะไม่รอดว่ะ เอาดิเอื้อ <laughs> โอ้โห ไม่รอดว่ะ ไม่น่ารอด ผมว่าไม่รอดชัวร์ชัวร์ป้าบเลย <laughs> โอเคไหมโอเคไหมไม่โอเค ผมบอกเลยไม่โอเค เออไม่โอเคสุดๆตอนนี้ เหมือนกับว่าทุกๆอย่าง มันมืดบอดไปหมด ทุกๆอย่างเหมือนถูก โชคชะตามันเล่นตลกอื้อหือโชคชะตามันเล่นตลกกับผม เคนชิน เคนชินกับซันซ่า ผนึกกำลังรวมหัวตีเอ้ยซันซ่า knockback แต่ไม่ตายโถให้ตายเถอะพับผ่า โอ้แย่ละทุกอย่างทุกอย่างมันเกินการควบคุมหมดแล้วตอนนี้โอ้ my god โอ้โหตีแรงมาก โอ้ my god โอ้โหตีแรงเกินไอซานซ่าตีแรงเกิน เคนชินนี่ ยังยังน้อยอยู่แต่เคนชินมันตีแล้วเออโอ้ยไม่จริง เป็นการพ่ายแพ้ที่น่าอัปเปะโอ้โหคุณฮะดูดิฮะเลือดเลือดบอสมันไม่ลดเลย เรียกว่าสะกิดเข้าผิวดีกว่าไหม โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย ไม่เป็นไรเล่นอีเวนต์อื่นก็ได้วะ นี่ เป็นอีเวนต์อ่าที่ชื่อว่าฮิมุระเคนชินบัคคัตสึนะผมบัคคัตสึเท่าที่ผมไปหาดูข้อมูลมันคือแบบ ยศที่สูงกว่านั้นแบบระดับผู้เชี่ยวชาญอ่ะเออ expert นั่นแหละเออระดับ expert โอเคผมทนไม่ไหวแล้วผมต้องใช้ skill speed เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะผม เออนักดาบผู้ไร้ความกลัว มาเลยนักรบผู้ไร้ความกลัวตอนนี้ป้อมปราการเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรวะเหมือนโคมไฟอ่ะเออป้อมปราการโคมไฟ โอ้โห ไอ้เช็ดเคเอ้ย ฮิปโปฮิปโปโปโป ฮิปโปโปโอเคไปฮิปโปโปไม่ไม่ใช่คู่มือผมนะฮิปโปโป เมื่อก่อนผมกลัวแต่ตอนเนี้ยไม่บอกเลยผมอ่ะไม่กลัวท่านหรอก แล้วมันก็เรียกเคนชินออกมาอีกแล้วอ่ะ <laughs> มันเรียกเคนชินออกมาอีกแล้วอ่ะเอาสิ เอาสิ คิดว่ากลัวเหรอนี่เคนชินโดน knockback บอล นี่เตะ แมวผีเปรตเตะนะเตะเตะเตะไม่ให้หมด ใช้ผ้าใช้ผมปัดขึ้นปัดลงนั่นแหละ คะแนนหนึ่งแปดพันหนึ่งร้อยเก้าได้ ได้รางวัลมาเต็มเลยโอ้โห และตอนนี้ผมก็มี เอ็กซ์ พี มากพอที่จะสามารถอัปเกรดแมวเคนชินได้แล้วโอเคอัปเกรดโลด ปดอื้อ มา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 ต่ออีเวนต์กันยาวๆเลยครับผม มาต่อใน episode ถัดไป เออ ตอนนี้ผมไม่กลัวแล้วทั้งนั้น ได้ข่าวว่าแพ้ไปรอบที่แล้วนี่ต้องกลัวแล้วใช่ไหม เออแต่ว่า คนเราอ่ะล้มแล้วต้องลุกนะครับผมลุกขึ้นมาแมวศิลปินของฉัน ปัดเลยปัดเลยปัดขึ้นปัดลงปัดซ้ายปัดขวาปัดล่างปัดลง เออ ไอคนทำนี่ก็คิดได้เนาะแมวขาล็อกผันตัวเองมาเป็นแมวศิลปิน เอออย่า มาเลยโอ้โอ้โหอะไรวะทีเดียว มึง มึงจะรีบออกมาไปไหน มึงจะรีบมาเกินไปไหม เคนชินคุง โอ้โหทีเดียว ยังไม่ทันเริ่มอะไรเลยอ่ะมันออกมาแล้วอ่ะดูสิฮะคุณผู้ชม ตลกร้ายซะไม่มีอ่ะโอ้โหมันเหมือนมันผนึกกำลังมา มาต้านผมทันทีเลยอ่ะแล้วแมว แมวบัตโทไซของผมดิโอ้โห มันมัน มันไม่ไหวแล้วนะมันไม่ไหวแล้วนะบางทีอ่ะโอ้โห แล้วเจอสิบเอ็ดรอดอไปนี่จบเลยอ่ะแค่สิบเอ็ดรอดอตอนเนี้ยก็ก็แทบจะแย่แล้วอ่ะตอนเนี้ย ไอ้บ้าเอ้ยพอเคนชินมานี่ทุกอย่างมึง <laughs> มืดแปดด้าน โอ้เคนชินกู <laughs> เคนชิน เบตากูเหอะนะ ทำไมต้องทำอย่างนี้โอ้มันมันมันแนบชิดกับป้อมป้อมผมแล้วเรียบร้อยโอ้โหดูดิฮะ โอ้โห ทุกๆอย่างมันเกินการควบคุมจริงๆว่ะโอ้โอ้โหแล้วเฮ้ยแมวโตคืนกู <laughs> แมวโตคืนกู โอ้ยิงยิงยังไม่ไหวเลย <laughs> นี่ขนาดยิงไปแล้วนะ อืม ทุกๆอย่างมันเกินการควบคุมจริงๆว่ะผมว่าผมแพ้แล้วล่ะ โอ้โหดูนะฮะ สิบเอ็ดรอดอมาเร็วเกิน มาเร็วชิบหายเลยอ่ะแล้วสิบเอ็ดรอดอมันตีเร็วมากอ่ะไอ้แก่ด้วยแก่นี่ก็ตัวยื้อแท้ๆเลย สิบเอ็ดรอดอไม่เออ <laughs> พ่ายแพ้อีกแล้วนะผมแพ้อีกแล้ว โอ้โห เอช พี บอส เอช พี Kenshin มันไม่แทบจะไม่ลดเลยอะทำไมมันทำอย่างนี้วะฮะ มันทำอย่างนี้ทำไม ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ โถ่ย อันนี้คืออะไร อีเวนต์ฉันมาเพื่อต่อสู้ แต่ผมคิดว่าถ้าผมเล่นแล้ว น่าจะแพ้อะเพราะดูจาก พลังงานที่ต้องเสียไปตั้งหกสิบเนี่ยไม่เอาดีกว่า เออผมผมไปเล่นอีเวนต์อื่นดูบ้างแล้วกันนะครับผม อันนี้คืออีเวนต์อะไร เอ่อกระหายเลือดเลเวลหนึ่ง แล้วก็เราไม่มี continue ด้วยนะ โอ้โห continue ไม่ได้ แล้วอีเวนต์นี้คือแขกบ้านแขกเรือน พ่อกลับมาหลอกหลอนเรา ยะยามราตรีภูตผีอ่ะใช่ปะแขกบ้านภูตผี อ๋อ อีเวนต์อะไรเนาะผมผมลืมไปแล้วผมไม่ได้เล่นนาน ผมลืม ไม่เป็นไร ลองมาดูแล้วกันนะครับผม เรามาลองดูก่อนแล้วกัน มาเลยศึกได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว อ๋อ แมวผีนี่เองนะครับผมแมวผีแหมแมวผีเป็นแมวที่ อืมน่ากลัวจังเลยอ่ะ <laughs> น่ากลัวจังอ่ะผม ผมชอบแมวผีนะครับผมถ้ามันไม่ติดว่าหน้ามันเป็นแมว <laughs> เออถ้าหน้ามันไม่เป็นแมวผมว่าผมผมน่าจะ อ่า น่าจะดีเออ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรดีขอโทษทีฮะ แต่ว่าเพื่อการันตีให้ได้อีอีนี่มาผมก็เลยขอเอา เอาได้สมบัติร้อยเปอร์เซ็นต์มาด้วยนะฮะเออ มาเลย โอ้โหมาก็ตั้งเยอะทีแท้ ก็ก็ต้านทานความแข็งแกร่งของแมวไม่ไหวนะโอ้โห น่าเศร้าจังป้อมปราการแห่งนี้ได้รางวัลแมวพยาบาท <laughs> อ๋อตั้งชื่อว่าแมวพยาบาทนี่เองโอเคไหนขอไปดูหน่อยดิแมวพยาบาท แมวแรนะครับผมแมวพยาบาทนะอ๋อนี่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 โอ้โหแมวพยาบาทไม่เห็นหน้าแต่เห็นอืม ผมเห็นนะผมเป็นนักโจมตีระยะไกลที่เปี่ยมไปด้วยความเกลียดชังร่วมงานได้ดีกับแมวขาสวยอ๋อ มาคู่กับแมวขาสวยแมวผีเปรตนะครับผมถ้ามาคู่กับแมวผีเปรตจะดี เออโจมตีแบบเนื้อที่แล้วก็อ๋อโอ้เป็นนักล่าซอมบี้นะครับผมเออ คือ unit นี้จะสามารถป้องกันไม่ให้ซอมบี้ฟื้นคืนชีพได้เป็นครั้งที่สองนะครับผมเออดีจังเลยเนาะ โอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาปลดล็อกโหลดอ่าฮะขอไปดูขอไปอัพขอไปรับอ่ากระป๋องแมวด้วยนะไหนไหนขอดูหน่อยไหนไหนไหนโอเคนี่แมวพยาบาทได้รับมาห้ากระป๋องอุ้ยอีกนิดเดียวนี่เองนี่อีกนิดเดียวจะได้ หนึ่งพันห้าร้อยกระป๋องแมวนะครับผมเออ โอ้โห ตีอย่างนี้นี่เองตีช้าอยู่นะเนี่ย ไม่เป็นไร โอ้ย รูโรนิเคนชินเหรอ อ่าเอาเป็นว่าเรามาจัดทัพกันสักนิดนึงกันแล้วกันนะเออ เฮ้ยน่าเศร้าจริงๆเอาแมวไวกิ้งมาลงหน่อยดีกว่ามั้ง เอามาลงแทน เออแมวเอามาลงแทนแล้วกัน ตัวที่ไม่ได้ใช้เอาไปไกลๆเอาไปเอาแมวมังกรออกไป <laughs> มันมันเป็นแมวมังกรอ่ะผมก็เลยเอาเรียกมันว่าแมวมังกร โอเคเอาตัวไหนมาดีเนี่ยเออ เครื่องปิ้งขนมปังนี่บอกว่า เบื่อเหลือเกินกับการที่ต้องทำขนมปังทุกวันเลยประท้วงด้วยการยิงขนมปังใส่หน้าป๊าป๊าอาจจะชะลอพวกศัตรูเทพได้ อ๋อฮะ พวกอ่า angel นะครับผมสามารถชะลอพวกอ่าศัตรูประเภท angel ได้ โอเคแล้วเนี่ยครูบ่าวสาวเปี่ยมสไตล์ผู้หลงรักสเก็ตน้ำแข็งเพิ่งเริ่มเล่นได้แค่สองเล่นได้แค่เดือนเดียวเองเหรอแต่ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งคู่รักคู่นี้ได้เป็นการโจมตีแบบพื้นที่ โอ้โห แล้วไงนี่คือแมวที่บรรลุอ่ามรรคผลโอ้ ไม่เป็นไรไม่เอา ผู้กล้ามารยาทซาบางคนโยนขวานลงไปในบ่อน้ำของเธอแต่เธอไม่ชอบพวกทิ้งขยะที่ไม่เป็นที่ไม่ว่าจะหล่อแค่ไหนก็ตาม เป็นการโจมตีระยะไกลเอ้ยไอตัวนี้เน้นระยะว่ะใช่ปะ เออโจมตีแบบพื้นที่แล้วก็เน้นระยะไกลด้วยโอเค ไอทีนี้น่าจะ น่าจะใช้ได้นะอ่าเอามาลงมาลงมา โอเคได้มาแล้ว มาจัดตรงนี้เออ <laughs> จัดเรียงตาม ลำดับมากน้อยไปมากนะ มาเคนชิน ครั้งนี้แหละ <coughs> ครั้งนี้แหละ ฉันเปิดอันตีทั้งหมดแล้ว เอาเอาอันนี้ออกไปโอเคไป ฉันจะต้องจัดการพวกนายสองคนให้ได้เคนชินกับซันซ่า เฮ้ย ทุกๆอย่างมันเร็วมาก เร็วมาก ตอนนี้ผมเอา speed ลงมาแล้วก็ ตั๋วเต็ม max นะครับผมเออเต็ม max เต็มเหนียว เอ็กซ์ พี up ด้วยแล้วก็ Sniper Cat นะที่มันลอยอยู่ข้างบน เออมาสิ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆวางค่อยๆวาง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวมัน อือหือเอ้ยผมผมเรียกมันเร็วไปเปล่าวะเออแต่มันช่างมันเถอะเรียกเขาประมาณมาแล้วช่างมันแล้วกันนะครับผมโอเค มาสิ กลัวที่โอ้โห มากี่ทีก็ก็กลัวเลยอ่ะโอ้โหเอ้ยแล้วทีเดียวน็อก knock back เลยเหรอ โอ้โหโอ้ย Coppermine ก็โดน โอ้โหแย่ละ แย่แล้วโอ้ย Coppermine กูโดนอีกแล้วไอ้ซันซ่าแม่งตีไกลยังวะ ซันซ่าตีไกลมาก เออโอ้ย Coppermine กูเทพธิดาของฉัน เทพธิดาของฉันน็อกไปแล้วอ่ะโอ้ยแย่แล้วอ่ะ แมวโตขึ้นก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะโอ้โห ดูสิฮะ เอื้อโอ้โห ไอเช็ดแค่ โอ้โห ไม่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 น่าไหวอะผมว่าไม่ไหวอะไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วอ่ะโอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ย เออโอ้โห ไอซันซ่าโดน knockback แค่รอบเดียวอ่ะแล้วมาดู speed ในการเพิ่ม การเพิ่มเหรียญเรียกแมวดิมันช้ามากเลยถ้าเทียบกับไอ้พวกนี้แล้วอ่ะมันตีเร็วเกิน โอเค ผมว่าผมแพ้แล้วล่ะแต่ว่าจะขอสู้จนถึงที่สุดแล้วกัน เออจนกว่าอ่าชีวิตจะหาไม่ไปเลยแล้วกันอือหือ เป็นการโจมตีที่หนักหน่วงมากโอ้โหตีทีเดียวลดไปตั้งพันกว่าโห โอ้โหโอ้โหทุกๆอย่างมันเกินการควบคุมจริงๆตอนนี้ป้อมของผมเหลือขั้นเหลือสี่ร้อยห้าสิบแล้วก็อุ๊ยยังยังยัง โอ้แต่แล้วไงโอ้โหจบแล้วจบแล้วโอ้ย จนมันจบ <laughs> โอ้ โอ้โหกระเตื้องแค่เนี้ย เหลืออีก กระเตื้องแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์ยังเหลืออีกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือดยังเหลือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ ไอ้บ้าโอ้ยลูโนนี่เคนชินนี่โหดจริงฮะโอ้ดูสิฮะการ collab ครั้งนี้ไม่ธรรมดาแม่งไม่ธรรมดาจริงๆว่ะผมเห็นแล้วกลัวเลย <laughs> โอเคเอาเป็นว่ายอมแพ้ไปก่อนแล้วกันนะผมเอาไว้มาแก้มือในครั้งถัดไปนะครับผมถ้าหากว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปเด่นๆคลิปดังๆของผมนะฮะแล้วก็คุณสามารถกด Super Thanks ที่อยู่ตรง คอมเมนต์ได้นะครับผมตรงที่มันเป็นรูปหัวใจแล้วก็มีรูปสัญลักษณ์เหรียญนะครับผมเหรียญตราโอเคถ้าหากว่าคุณ ชอบชื่นใจชื่นใจกด support ได้นะครับผมเออ Super Thanks นะ ส่วนระบบสมาชิก Membership ยังไม่มา <laughs> บอกคำใหม่นะเอาเป็นเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย